มันเลยแลกมันได้เยอะหน่อย
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ลุง
ไม่มีปัญหาอะไรบอกได้นะครับ ใครมีปัญหาไหมบอกได้นะครับ ผมยืนอยู่แถวหน้าเนี่ย
อะไรครับเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย อะไรเกิดความเหลื่อมล้ำเหรอครับ อะไรครับมีอะไรเปิดขึ้นบ้างครับข้างหลังมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ คนนี้ทำอะไรครับ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มี
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
ปกติดี ปกติดีนะโอเคโอเคเมื่อกี้ไม่เห็นนะครับเห็นแล้วพูดอะไรไม่รู้
ผมว่าเรามาตั้งกฎกันว่าใครประมูลที่รวยที่สุดควรมาอยู่แถวหน้านะครับ เอาจริงๆอ่ะผมประมูลไป2คันครับประมาณ61ล้านครับผมว่าคนที่รวย
เขาขออนุญาตหน้าสุดเลยเนาะ
เชิญครับผมว่าควรจัดระดับแบบนี้ดีกว่าครับเพื่อความเท่าเทียมกันเนาะ เพราะคนที่เขาจ่ายตังค์เขาควรมีสิทธิพิเศษมากกว่า
โอ้ยได้
หยองพี่หยองเชิญก่อนเลยครับพี่
ไม่เกี่ยวนะครับผมได้ยินมาดีนะครับไม่เกี่ยวนะครับอ๋อแต่ถ้าเป็นประชาชนเห็นด้วยก็เต็มที่เลยครับ
อะไรพี่มัน
ถ้าประชาชนเห็นด้วยก็เต็มที่เลยครับ
พี่
แต่สำหรับถ้าผมมองว่าเราเป็นกลางครับเราไม่เกี่ยวครับทางนโยบายของเรา สิทธิเท่าเทียมกันครับ ต่อให้คุณเป็นคนใหญ่โตขนาดไหน ก็อยู่ใต้ฟ้าอยู่ดีครับ
เห็นด้วยไหมครับประชาชนเห็นด้วยไหมครับ
ไม่เดี๋ยวเราจะไปใหญ่กินปลาเล็กกันละแจ็ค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 มานี่น้อง
ครับลุง ครับ
มึงชี้เป้าไว้เลยมึงชี้เป้าไว้
มันมี3เสียงเลยครับทำไมมี3เสียงเลยครับเนี่ย
นี่มี LK มีซิกซิกแล้วก็
ไอพี่ไอ้นั่นมันรุ่นอะไรนะพี่นาฬิกา
มี ASAP ด้วยสปาร์คลีด้วย
อันไหนครับ
ไอ้ตีครับบอกไอ้นั่น
ครับผม
5164A
คิดถึงคุณจังครับ
เวลาประมูลอ่ะเวลา
5164A
อันนี้มันคือประมูลแก๊งถูกป่ะครับ
แก๊งกับประชาชนครับได้หมดเลย
ถ้างั้นน่ะพวกแก๊งเวลาประมูล
ลุงอยากได้เหรอ
ชื่อแก๊งด้วยป่ะครับ
อ๋อไอตัวนี้เหรอ
แล้วแต่เขาครับ
มันก็สวยนะ
สายยางตัวท็อปไงลุง ตัวท็อปนะตัวท็อปนะอันนี้ตัวท็อปนะ
เคยซื้อตัวล่างมาพี่
ก็ได้
อยากรู้ไงว่าแก๊งไหน
ขายไปแล้ว
ใช่
ชุดยังไม่ใส่แก๊งกันมาเลยครับ
ผมมีเรือนเดียวครับผมมี5711/1R
ตอนนี้นาฬิกากำลังลงเลยลุง
ใช่ใช่ผมซื้อตอนลง
โทษที
ผมซื้อตอนขึ้นเนี่ย
เงินส่วนตัวเว้ย
ของจริงนะ
เท่าไหร่เรือนนั้นอ่ะ
4 ล้านอ่ะ4 ล้านกว่า
เรือนของผมอะ
โทนเดียวกันหมดเลยครับ
ใช่5711 5711
โดนไป65พี่
ไหนอะไหนทำไมไม่ให้รถสักทีอะครับ
เราหนึ่งครับกำลัง
ผมเอา2เรือนไปแลกพี่เอาเทรดมา
มันมีหลายเบอร์ครับเลขสวยครับ
ผมเอาพิงโกโรเล็กกับไอตัวนี้นะครับแต่เป็นตัวล่าง
เล่งเหรอครับ
สายยางตัวล่างสุดของ
เล่งเหรอ
ผมก็ถาม
เดี๋ยวผมขนนาฬิกาผมไปแลกR35ได้ไหม
นาฬิกาการ์ดกำลังลง
งั้นผมขอริชาร์ดมิลแล้วกันครับ
โห RM เลยเหรอ
คุณอยากเดือนหน้าคุณอยากประมูลแล้วผม
ไหนเดี๋ยวบินไปเสิร์
และอยู่นั่นน่ะ
เอาให้ลุงหน่อย
ว่าไงเพื่อน
เดี๋ยวบินไปเซินเจิ้นเดี๋ยวกู
เดี๋ยวผมซื้อหมื่นเดียวลาซาด้าไปให้ก็ได้ครับ
เอาให้ลุงหน่อย
RM ตัวไหน RM ตัวไหนเอาตัวซื้ออาร์ให้ใหม่เลย
เอาตัวที่พี่แม็กใส่ตัวที่พี่แม็กใส่
มาครับคนแรกมา
แรก RM ได้เลย
ครับผม
สีทองอ่ะสีทองอ่ะตัวที่พี่แม็กใส่ล่าสุดอะครับ
ลืมนะครับบอกชื่อรถที่ตัวเองประมูลไปนะครับรถอะไรนะครับจำรถตัวเองก็ได้นะครับผม
ผมไม่รู้ว่ารุ่นไหนแต่เห็นพี่แม็กใส่แล้วสวย
ของมันต้องมีลุงแม็ก
อันนี้จะไม่เอาพวกดิสโม่ไปเลยอะ35
เดี๋ยวจัดแน่แต่ขอทำธุรกิจก่อนแล้วกัน
อ๋อ ผมขอขับตัวธรรมดาให้มันเป็น35ก็พอแล้ว
ผมอยู่ต่างจังหวัดไง
เดินทิ้งกูไปเลย
เนี่ยเดี๋ยวไปเที่ยวจันทร์กันแจ็ค
ได้
เนี่ยผมไปจริงนะเดือนเนี้ย
มา
ผมว่าน่าจะไปอยู่
ได้เลย
ใช่ครับผมอะพี่เบิร์ก
รู้อยู่แล้วเนาะว่าที่ไหน
รู้ครับ
ได้บอกชื่อเลยป่าไหน
ไปจ่ายหนี้ครับ
ได้จัดไปครับ
เราจะบอกเลย
VP เลยปะเนี่ยที่พักอะ
ใครมี
ได้เลยกินไม่อั้นกินไม่อั้นกินให้จุกอะ กินให้ตายไปข้าง
ไม่ผมพาลูกไปเล่นน้ำไงลูกชอบ
ได้
ใช่ครับใช่ครับเศรษฐี
ปูยังติดคอตายอ่ะบอกกันเอาเนื้อครับ
มีอะไรเด็ดๆกินมั้งครับที่นู่นอ่ะ
ใครเอาเนื้อครับ
ปูกุ้งมีทุกอย่างอ่ะลองมาดูก่อน
เบิร์ดไปว่าเบิร์ด
ไปไหน
จันไปเที่ยว
วันจันทร์นี้เหรอหรือจันทบุรี
จันทบุรี
อ๋อ
ปื้
2 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว
2 ชั่วโมง
โทบีครับ
โอ้ผมขับจากนี่ไปชั่วโมง40เอง
โอ้ยไม่ถึงบ้า3 ชั่วโมงกว่านะ
ที่ป่าเหรอเป็น
จริงๆขับตอนเที่ยงคืนอ่ะ
โอ้โห
เหยียบ200 203
200ตลอดอ่ะ
ตรงป้ายนี่คือของพี่เหรอครับใช่ไหม
ใช่
เหยียบ203 204แป๊บเดียวถึงกรุงเทพแล้ว
แล้วพี่อย่าโกรธผมนะพี่ผมบอกว่าพี่ไม่เข้าผมอ่ะ
ครับ
ผมก็เลยไม่ได้ขายพี่ไง
เอาใช่
พี่ยิงผมแล้วกันนะพี่
ผิดหมดอ่ะ
เดี๋ยวมากินเนาะเดี๋ยวมากินเยอะ
ป้ายอะไรป้ายอะไรอ่ะอ๋อ
ป้ายร้านอาหารสปอนเซอร์ครับ
เอาเนื้อย่างไหม
ไม่มันเป็นที่พักเลยไม่ใช่หรอมันเป็นที่พักเลยปะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่มันเป็นที่พักเลยแล้วก็มันมีที่เล่นน้ำด้วย
ไป
คนน่าไปเลย
ดูเหยี่ยวอะไรเงี้ย
แล้วเราพูดกันเรียบร้อยวันจงวันจันทร์เด็กๆมาดักละก็ว่าตอนนี้
แป๊บนึงนะครับ ครับพี่ ครับ
ผมจัดแลมโบมาคันหนึ่ง
ชื่อร้านอะไรนะ
ใช่พี่ตรงมาเลยครับ
ผมยังไม่เห็นเลยผมเพิ่งมาไง
เนี่ยผมรอ
บ้านจะ
หยุดไปเดือนนึง
เปิดไฟเลยพี่พี่เห็นจะ
ถ้าเขาไม่เอามาให้ผมก็ไม่เอาแล้ว
มันอยู่ในป้ายไม่ใช่หรอ
ครับครับ
ใช่ครับ
ผม VIP ไงเขาเอามาให้เอง คุณอยู่กับผมอะคุณอยู่
กูคุยใครอะ
แค่นั้นแหละ
ยังดีที่มึงคุยกูนะจาก
เขาน่าจะเป็นหู
อะไรนะว่าไงนะ
เต็มปอดอะตอนเนี้ย
ผมดู
ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรไหมครับเผื่อมีคนแบบในช่องผมอยากไปอะไรประมาณเนี้ย
เห็นไหมเมื่อกี้
ได้มาเลย
บอกมาจากลุงแม็กลดให้เลย100เอางี้
ลดให้100
ใช่ไม่ช่วยค่าน้ำมัน
จากรีเวิร์สลดให้จาก 1,700 เหลือ 1,600
เอ้ย200
มัน200ยังไงลุงมันเดียว
จากลุงแม็กเอ้ย 1,700 เป็น 2,000 ดีกว่ามั้ง
เอ้ยได้นะ
พวกกัน
ใช่ใช่พวกกันต้องอุดหนุนกันใช่ใช่พวกกันต้องอุดหนุนกัน
แพงกว่าก็แต่ก็มีคุณภาพอ่ะ
ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
200-300ไม่ทำให้เรารวยขึ้นหรอก
ดูทรงแล้วไม่น่าใครมีไม่น่ามีใครบอกก็มาจากลุงแม็ก
3 เดือนแล้วครับแก
น่าจะมาเองอ่ะน่าจะแบบมากันเองดีกว่า
โยกย้ายดี
วันนี้ผมดูบึนๆอะไรอ่ะดูบึนอะไรวะ บึนอะไรไม่ได้มึน มึนก็เฮียแล้ว
แล้วพี่เขาก็ไม่ส่งซิกด้วยนะไอ้ว่าเป็นแบบสปอนเซอร์เล่นอยู่ในเมืองอ่ะเออกูว่าแบบใส่ซะเวลา
นั่งขายของมาประมาณ2 อาทิตย์แล้ว
ไอ้ดอก
เจอกันครับเจอกันครับลุงเจอครับน้า
เจอ
ครับเจอครับ
เจอกันครับลุงเจอกันครับ
เจอกัน
ไปไหนไปไหน
ป๋าไหน
ติดละติดละนะติดละ
ไม่ไปเลยอ่ะไม่ไปเลยอ่ะมีใจแล้วส่งมีใจแล้ว
ออกไปเลยมาอยู่กับพวกผมดิวะ
เออ มีรถแรงๆให้ขับหลายคัน
เอาโสดมาอ๋อ ทางแก๊งนู้นเขามีรถข้างนอกให้ขับเพียบเลย
อ๋อโอเค เอาไปด้วยแล้วกันนะพี่งั้นขอติดรถไปด้วยคน
เอาไปด้วยละกัน
แต่ที่เขาเอาเข้ามาทุกคนนี่ล่าสุดนี่น่าขับซุปเปอร์คาร์หมดเลยปะเนี่ย คุยใครอ่ะใช่นั่นแหละใช่เพื่อน
ใช่เพื่อน
นี่เลี้ยวถูกเลี้ยวถูก เดี๋ยวกูก็อยู่นะเมื่อกี้กูรอตอบอยู่เมื่อกี้
โอเคโอเคโอเค เลี้ยวไปคนที่ปลอดภัยดีกว่า ลุงเขาเป็นไรอ่ะวันเนี้ย
เขาน่าจะโทรจิตกันอยู่
ไม่เอาทรงกูดิ
โอ้ยเฮียแม่งขับรถโลกลับเลยวะโคตร
อะไรอะพี่
รถโลมัน รู้ในความรู้สึกว่ามันเกลื่อนมากเลยนะ
แล้วพี่ไม่ซื้อป้ายทะเบียนบ้างเหรอพี่บอย
ยังครับ อ๋อพี่มีป้ายทะเบียนที่ต้องการอยู่แต่ว่า มันหายากมากก็เลยเดี๋ยวจะเอาแค่ธรรมดาละ
กูหาให้ได้เพื่อน แค่บอกกู
แค่กูไม่ได้เอาแบบป้ายสวยดิเอาเลขแค่อยากชอบไปเฉย
หาให้ได้ อยากได้เลขอะไรจิ้มไว้
ตอนนี้มีอยู่แล้วในใจ
168
ใช่ไม่ได้เลขแบบนั้นอย่างที่บอกเอาแบบง่ายๆเลย ตอนนี้ที่ต้องการคือเลข7เลข7นำ7นำแล้วก็3 3 4 4 3แต่ว่าไอตัวพยัญชนะมันแบบ มันไม่สวยก็เลยยังไม่เอา
ต้องเดชาธรใช่ไหมนะ
ไม่ใช่
ไม่ไว้ซื้อพวกเนี้ยกูมองว่ามันดีอ่ะ มันดีแบบมันดีมากอ่ะอย่างของป้ายกูเนี่ยราคาขึ้นนะมันไม่ได้ราคาขึ้นอ่ะมันคือคนอยากได้อ่ะ คนอยากได้ปุ๊บเขาก็ให้อ่ะ
ของกูนะง่ายๆเลยคือ7นี่คือเดือนเกิด3 4 3 4นี่คือปีเกิด3 4รวมกันเป็น7 43ก็คือรถ 443
น้าห่างกับผมแบบ10 ปีเลยเหรอ
อ่ะใช่ดิ
เดี๋ยวรอคนนึงคนรับรถ
ใช่เหรอ
รับรถ
เชี่ย
เขาก็รู้กันลืม
ป้ายกูอ่ะซื้อมา600,000ตอนนี้มีคนขอซื้อ1,200,000อ่ะ
ไม่ขายอ่ะ
ไม่ขายขายไหมอ่ะ
ไม่เคยขายอะไรอยู่แล้ว
ไม่นะโตไวยังครับ
กูไม่โตไวกูแค่เกิดเร็วเฉย
อ๋อ
แค่เกิดเร็วมึงแค่นั้นเอง
รับของครับ เลข57ครับ แม็กลาเรนกับรถใหญ่รถคันใหญ่ๆ แล้วก็เอาผ่านไปครับ เอาผ่านมาเข้าตัวปะกล่องสุ่มอ่ะ
ตัว
ทั้งสองคัน
ไปแล้ว อย่างไม่ไป
แค่ละ
ไม่ซื้อพวกนี้มันราคาขึ้นจริงครับ ผมเดินตามรอยพี่ตูน กับพี่แม็กบอกว่าจะซื้ออะไรให้มันเพิ่มมูลค่าได้อะไรประมาณนี้ พี่ตูนกับพี่แม็กสอนนะ แต่ขายมาอีกเรื่องใช่ใช่ใช่ ถ้าเราเดือดร้อนอ่ะเราขายแต่เราไม่ได้เดือดร้อนเราก็เก็บไว้ไง พอเราเดือดร้อนเนี่ยมันไอ้พวกนี้มันก็เป็นของที่เราสามารถขายได้ ที่ดินเหรอใช่ที่ดินก็น่าเก็บแต่ว่าเราไม่มีเวลาที่จะไปดูแลที่ดินด้วยไงครับ ได้ยังครับอ่ะเอ็กรถ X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  ครบแล้วปะสองคัน
ขับเอาผ่าน ลุงผมว่าผ่านเรามันเยอะไปเราขายบ้างไหม
เออ
ไปแล้วเหรอนะพี่มิตรอะ
น่าจะไปหมดแล้ว
เฮีย
เยสเยส UI ใหม่ UI ใหม่เฮียโคตรสวย
โดนด่าไปเยอะไง
ไม่ได้
ไม่ใช่คันนี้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 
เ
เฮียเสียง
อุ้ย UI โคตรสวย UI สวยจริง UI สวยอันเนี้ยกูชอบอันเนี้ย
เฮีย
อุ้ยเลี้ยวอย่างยากไอ้สัส
สวยจ้า ว่าคันนี้แรง
มีของจูนปะ
มีอยู่แล้ว
อุ้ยเสียงตดโคตรมันน่ะ ดูดิ
เฮียเสียงโคตรเล้า
เสียงตดแม่งโคตรมันน่ะ มาดูอื้อว่ะ ไม่ได้แต่ง
ยังไม่จูนยังไม่จูนยังไม่แต่ง หมดแล้วนะเงินอ่ะ
เออ ไม่ถามสิกูอยากทำเสียงตดแบบนี้เลยอ่ะ
หมายถึง OC เหรอหรือรถคันนี้
ใช่ ของกูมันตดแบบพุพุพุออกมา
อ๋อ
มันไม่ได้แบบเนี้ย
เออมันแบบอันนี้มันตดเป็นเม็ดอ่ะ
ใช่ใช่แม่ดูดิ
โอ้ย
มึงได้ยินด้วยปะมึงได้ยินด้วย
ได้ยินได้ยินได้ยินชัดถ้อยชัดคำ
เหี้ยอันนึงเอาตังค์ก่อนกูไปแต่งให้
ข้างในสวยด้วยนะข้างในสวยด้วย
ได้มาคันเดียวเอาไปให้คนในแก๊งใครดีที่จะได้
ดิจิตอลเลยอะคันเนี้ย
แล้วไฟฟ้ามึงได้มายังอ่ะ
อะไรไฟฟ้า
ไอเนี่ยรถไฟฟ้า
ยัง
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
กูเข้าทางไหนอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่แล้วกูเข้าทางไหนอ่ะ
ฝั่งนู้นเปล่า ฝั่งนู้นเขาก็จอดติดกันหมดเลยนะ
แล้วมันเข้าไปได้ไงอ่ะ ต้องเดินไปเก็บรถปะ ยังไงอ่ะ ไอ้เฮียมันให้แต่งในนี้ไอ้เบิร์ด
คือยังไงกดแต่งจากตรงนี้เหรอ
ไม่มันให้เบิกรถในนี้ ไม่ต้องกลัวมานี่กูพาเหินเข้าไป
เออเหินไปดีกว่าแล้วก็ไปนี่เอา เก็บเอา
อุ้ยเสียงบูออฟมันฟิวจังอะ
เสียงโบ๊ะ แต่งเสร็จเก็บเลย
เดี๋ยวมึงมาแต่งเองดีกว่า
เป่า58อ้าวมันไม่แต่งอ่ะ
มึงจะได้แต่งสีมึงไง
อ๋อ ไม่ละเครื่องแต่งยัง
ยังไม่ได้แต่ง ยังไม่ได้แต่งเลย
แป๊บนึง โหไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยว่ะแป๊บนึงนะ
เหมือนท่อรถแม่งจะดังแต่รถไม่ค่อยวิ่งนะไอ้เหี้ย
ไปหมดเงินเหลือ10,000 เดียว เดี๋ยวค่อยมาแต่ง
แต่งอะไรได้บ้างอะแต่งไปครบยังอะ
แต่งครบเลยแค่ไม่ได้โหลดเฉยๆไม่ได้โหลดเฉย
ๆ เก็บรถก่อนดิ
ไปเก็บก่อนไป เก็บก่อน ไม่ออกไม่ได้นะ
ออกได้
ออกไงอะ
ทำไมจะออกไม่ได้
โชว์ โอ้โหโอเค กูนึกว่าจะเอารถคันนั้นมาออก
ไปดิ รถกูก็จะพังไอ้เหี้ย ออกซ่อมปะ
ออกซ่อมแป๊บนึงดูก่อน มี
ตอนมาอย่างรวยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเชี่ยหลอดอาหารจะหมด มีวะ ชิบหายแล้วไม่มีอาหารลุงมีอาหารปะ
มี
เฮียแดกมาม่า ขับอย่างหรู
เนี่ยหลังจากประมูลเสร็จไอ้เหี้ย
ลง
มึงมีกล่องจูนกี่กล่อง
มีอยู่3
โอเค เดี๋ยวกูจะเริ่มไล่เก็บไอ้พวกแก๊งและไอ้เหี้ยรวยกูแบบ ต้องทำแล้วว่ะ
มันรวยเกินอะ
มันรวยไปอะ ต้องเอาหน่อยอะ ให้มันอยู่ลำบากกันนิดนึงมันอยู่ง่ายกันเกินไปแล้วตอนเนี้ย มันดูช้าๆอย่างวะ
ทำไมมันดูช้าๆวะ
ยังไม่ได้แตกต่างเลยเฮีย
ช้าเนี่ยอันนี้คือช้านะ
ช้ามากเลยอ่ะเหมือนไม่ได้แต่ง
ปกติถ้ารถ
รถแดงรถแดงรถแดง
อ๋อ
ซ่อมก่อน
อุ้ยเชี่ยแรงจัดเดี๋ยวเตรียมไว้ก่อนเลย ลอง ได้อยู่นะ
มันช้า ยังไม่ถึง250เลยนะ ต้องลองไปจูนดู ฟังเสียง
อุ้ย เฮียเสียงท่อก็สุดอ่ะ
มึงลองต้องลองเลี้ยวเว้ยเลี้ยวแล้วมันแบบ เฮ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ยดูมเฮ้ย
แต่งยังลุงแต่งยังแต่งยัง
แต่งแล้ว
แต่งแล้ว
ที่เดิมๆนะ
ยี่นี่ปากเจ๋ว
กี่ล้านอ่ะกี่ล้านอ่ะ
40เท่าไหร่
พอๆกันหนึ่ง
เนินแดกอ่ะ ฟังเสียงท่อก่อน
นี่เสียงท่อคนละรุ่น
มันได้ยินข้างนอกเปล่าวะข้างนอกมันได้ยินตึ๊กตึ๊กตึ๊กอย่างนี้ป่าวะ
น่าจะได้ยินนะ
ดูอื้อไงไม่รู้ว่าต้องลองจูนดิ
ลองอะไรรู้เลย
จูนเองปะเนี่ย
จูนเลยก็ได้ลงจูนเลยก็ได้ลองขับแล้วนี่ ครับ เรียกกล่องเหลือกล่องเดียวนี่หว่า
เอาดี
ๆเออเหลือกล่องเดียว มีกล่องหนึ่งมั้งอยู่ในนู่นน่ะ
เอามาดิเอามาดิ จูน
เอานี้ไปก่อนอีกกล่องหนึ่งน่าจะอยู่ในรถแต่มีแค่นี้แหละหมดแล้ว อ๋อ ยังไม่ได้แลกอีกมียังไม่ได้แลกมี3กล่องแบบที่บอกแหละ ไอ้ลุงแต่งยังแต่งยัง
อะไรนะ
กดจูนหรือยัง
ดูแล้วแป๊บนึง
โอเคนึกว่ายังจะได้ขอดูค่าเดิมหน่อย ไม่เห็นดูพุ่งเลย
เออมันแปลกๆว่ะ
นะรถมันดูอั้นๆน่ะ
เหมือนไม่ได้ทำเหี้ยอะไรกับมันเลยอะ เศษกล่องอยู่ไหนอะ
อยู่ที่ตัวอยู่ในตัวเลย
เนี่ยมันยังไม่ถึง230เลยอะอย่างกำเลยอะ
อันนี้คือช้านะ
อันนี้ต้องส่งพระเจ้าปะ
ต้องส่ง แต่ปกติเส้นนี้ก็คือ27เล่าแล้วก็มูลนะ ต้อง27เล่า ดูดิช้าเกินช้ามากแบบช้าเลยอ่ะ นี่ขนาดจูแล้วนะไอ้เหี้ย25ยังไม่ถึงเลย
แต่ท่อแม่งสุดจริงว่ะ
เออเสียงท่อแม่ง เกียร์ขึ้นช้ารอบมาช้าช้าหมดเลย
เดี๋ยวมึงเอากุญแจไปได้ไหมนึง กุญแจรถที่อะไรวะเนี่ย998เลขสวย เอากล่องจูนให้กูด้วยกล่องหนึ่ง
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลูกหมาที่เขาข้างว่าตน